โอเค ทุกคนครับโค้งสุดท้ายนะครับทุกคนโค้งสุดท้ายทุกคนนะตั้งใจฟังนะครับแล้ว3ตัวตรงอยู่ในนี้นะครับ3ตัวตรงอยู่ในนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ3ตัวตรงอยู่ในนี้นะครับ นะ งวดนี้ทุกคนครับ ผมเด่น2ตัว นะครับคือ1กับ2แล้วก็3กับ4อันนี้พูดเลยทุกคนเลขปิงปองเนี่ย ตรงกับเลขเด่นผมหมดเลย ให้สมาชิกทาย ว่าเป็นเลขอะไร ให้สมาชิกทายว่าเป็นเลขอะไรผมเด่นที่1กับ2แล้วก็3กับ4แต่เลขปิงปองผมอะ ตรงกับเลขที่ผมเด่นไปหมดเลย นะครับ ตรงกับเลขที่ผมเด่นไปหมดเลยครับ แล้วเป็นเลขที่สวยด้วยครับ ใครเป็นคนใหม่อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ใครกดติดตามขอให้รวยใครกดติดตามขอให้ถูกหวยใครกดติดตามขอให้หมดหนี้นะครับ ทุกคนครับ เด่นสุดงวดนี้ผมพูดตรงๆนะครับเลขปิงปองพี่ไข่อยู่ในเด่นสุดนี่แหละครับ บอกเลย นะครับ อยู่ในสูตรเด่นสุดนี่แหละ พูดเลยทุกคน นะครับ เฮ้ยขนลุกว่ะทุกคนต้องมา3ตัวซะละมั้งในงวดนี้ มันเป็นเลขที่ผมให้ไปหมดแล้ว มันเป็นเลขที่ผมให้ไปหมดแล้วครับ นะครับมันเป็นเลขที่ผมให้ไปหมดแล้วครับ นะครับ ทุกคนครับตัวแรกครับ อันไหนเนี่ยตกลงอันไหนเนี่ย อันนี้เหรอ อ่ะทุกคนครับตัวนี้14ครับ อันนี้14ทุกคน14ครับ14ตัวนี้นะครับมีโอกาส เดี๋ยวนะจะให้ผมแยกบนแยกล่างให้ไหมเนี่ย เดี๋ยวยอดแชร์ถึงไหมทุกคนจะให้ผมแยกบนแยกล่างให้ไหมถ้าใครบอกว่าให้แยกพิมพ์ให้แยกให้หน่อย เอาไหม ตัวเนี้ย นะครับตัวนี้ทุกคนครับ มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับตัวนี้นะโอ้ my god มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ อ่ะทุกคนครับ15ครับ15ตัวนี้ทุกคนครับ มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนะตัวนี้นะครับ แต่ถ้าตัวไหนอ่ะผมจะบอกนะทุกคนว่ามีโอกาสมาล่างมากกว่าบนหรืออะไรเงี้ยนะผมจะบอกนะครับ ต่อไปครับทุกคนนะครับต่อไปนะครับ81ครับ81ตัวนี้ถ้าในใจผมนะ ผมชอบ ก็มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนะครับตัวนี้นะมีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันครับ อ่ะต่อไปทุกคน42นี่ไง เหมือนที่ผมบอกเลยทุกคนครับตรงกับเลขปิงปองผมด้วยนี่42ตัวเนี้ยผมชอบ ล่างมากกว่าบนตัวนี้นะ ทุกคน72ครับ ตัวนี้นะ72เนี่ยผมชอบ บนมากกว่าล่างครับตัวนี้นะ ผมชอบบนมากกว่าล่าง ต่อไปครับ73ครับ3773ทุกคนตัวนี้ทุกคนผมชอบก็มีโอกาสมาได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกันนะ3773นะจริงๆโอ้ my god ต่อไปครับทุกคน47ครับ เดี๋ยวแอดมินทำเสร็จหรือยังอ่ะ47ตัวนี้ผมชอบบนมากกว่าล่างครับผมชอบบนมากกว่าล่างนะทุกคนตัวนี้ นะครับเลขปิงปองสวยมากครับ ทุกคนเดี๋ยวจะ3ตัวตรงแล้ว ต่อไป31ครับ โอ้ย31ทุกคนตัวนี้ผมชอบอะไรเนี่ย ชอบบนมากกว่าล่างครับ ผมชอบบนมากกว่าล่าง ใจเย็นๆครับทีละ step นะครับเดี๋ยวเอาสูตรเด่นสุดก่อนทุกคนแล้วก็จะ3ตัวตรงพอ3ตัวตรงเดี๋ยวให้เลขปิงปองแล้วก็กลับบ้านแยกกันนอนไปเลย 38ตัวนี้ผมชอบบนมากกว่าล่างเหมือนกันครับ นะครับตัวนี้ผมชอบบนมากกว่าล่างเหมือนกันครับ ต่อไปครับ48ครับตัวนี้ผมชอบบนมากกว่าล่างครับทุกคนต่อไปพิมพ์คำว่าสูตร3ตัวตรงขึ้นมาให้เลยเร็วๆผมจะไปแบบรวดเร็วแล้วนะ ต่อไปพิมพ์คำว่าสูตร3ตัวตรงมาให้เลยครับ นะครับตัวแรกครับทุกคนครับ138 138ครับทุกคน นะครับ ตัวนี้ผมชอบบนนะทุกคนครับ138นะครับ อ่ะต่อไปทุกคนครับ173ครับ173ทุกคน นะครับ173ทุกคนนะครับตัวนี้173นะอ่ะทุกคนครับตัวนี้ตรงกับเลขทูบเลยทุกคนครับ714ครับตัวนี้ตรงกับเลขทูบเลยนะครับ ผมทำ3ตัวตรงมาพลาดแต้มเดียวเนี่ย3งวดแล้วงวดที่แล้วให้680กับ683มาอะไรนะ มา063พลาดแต้มเดียวเอง นะครับ ต่อไปทุกคนครับ481ครับ ไม่ใช่481ทุกคนเหลือ2หางสุดท้ายนะครับ 481อ่ะต่อไปทุกคนครับ431ทุกคน ผมอยากจะบอกอะไรนะทุกคนครับผมอยากจะบอกอะไรนะ เลข431นะเป็นเลขที่ผมมันไม่ใช่เป็นเลขฝันทุกคนครับผมฝันเห็นเด็กครับแค่นั้นแหละผมฝันเห็นเด็กเป็นเลข431ไม่ใช่ว่าเป็นเลขที่เขาฝันตัวนี้นะทุกคนนะครับ นะเป็นเลขที่มันเกี่ยวกับเด็กแค่นั้นแหละผมฝันเห็นเด็กเต็มบ้านครับผมก็เลยตีเป็น431นะครับแล้วก็ตรงกับสูตรผมด้วยนะครับ แล้วเลขปิงปองเนี่ยก็คล้ายกับตัวนี้เลยอันนี้พูดตรงๆผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเลขปิงปองเนี่ยสวยนะเลขปิงปองสวยแล้วมีโอกาสมาด้วยครับ เลขปิงปองมีโอกาสมาด้วยจริงๆ หางเดียวนะครับอ่ะทุกคนครับ เลขปิงปองของผมเนี่ยคือเลข241ครับ เลขปิงปองคือ241แล้วผมบอกกับพี่เห็นไหมตรงกับสูตร3ตัวตรงผมเลย ตรงกับทั้ง2 4แล้วก็41นะครับอะไรอ่ะ537ทุกคนครับ537ครับ นะครับเลขทูบดอกที่1 147ครับเลขทูบดอกที่2คือ832นะครับทุกคนก็มาแมทชิ่งกันเด้อทุกคนเอามาแมทชิ่งกันนะครับ ใครเป็นคนใหม่ก็กดติดตามผมไว้ก่อนก็ได้ทุกคนกดติดตามไว้ก่อนก็ได้นะครับเราก็แบบค่อยตัดสินใจเข้า VIP อะไรก็ว่าไปทุกคน นะครับเราอยู่กันยาวๆกันอยู่แล้วเนาะ นะครับ นะ แต่เลขปิงปองอ่ะอันนี้ผมพูดตรงๆนะทุกคนเลขปิงปองผมไม่รู้ว่าแต่เลขปิงปองมันสวย มันสวยมันตรงกับเลขธูปทุกคนเห็นไหมเลขปิงปองมันตรงกับเลขธูปไหม คือเลขปิงปองเนี่ยมัน4114อ่ะ มันตรงกับเลขธูปเลยอ่ะ